คิดว่าปัจจัยอยู่ที่อะไร
แบงค์ว่าอยู่ที่สภาพจิตใจแล้วก็การใช้ความคิดมากกว่าครับเพราะว่าในวันสุดท้ายมันก็มีความกดดันมากๆใช่ไหมครับก็ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าวันสุดท้ายเราจะจัดการกับตัวเองได้ดีขนาดไหนแล้วก็จะ คิดบวกได้มากขนาดไหนครับเพราะว่าวันสุดท้ายก็ค่อนข้างที่จะ ตึงเครียดพอสมควรครับ
ใครได้เปรียบเสียเปรียบของสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่อะไร
จริงๆแบงค์คิดว่ามันอยู่กับ เกี่ยวกับเรื่องสภาพจิตใจอะครับเพราะว่าคือถ้าสมมติว่า เราสตาร์ทออกไปดีก่อน อีกฝ่ายเขาก็อาจจะแบบ รู้สึกว่าแบบมีความกดดันนิดนี้เขาอาจจะต้องแบบพยายามทำแต้มให้ได้เร็วมากกว่าเดิมจากการที่แบบประคองแต้มมาแล้วก็แบบ ตี save ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องขยับเร็วขึ้นก็เกี่ยวกับอะไรพวกนี้เยอะครับ
ก็ขึ้นอยู่ว่าใคร สตาร์ทได้ดีกว่ากัน
ใช่ครับ
จะได้เปรียบค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับแล้วก็ใครเครียดมากกว่ากันครับก็คิดว่าน่าจะได้เปรียบเหมือนกันครับ